สังกัด Shopgenix MCN ก็เปรียบเสมือนค่ายเพลงที่สอนร้องสอนเต้นให้กับคนในสังกัด
แต่สังกัด Shopgenix ไม่ได้มาสอนร้องสอนเต้นนะ สังกัด Shopgenix MCN ทำหน้าที่สอนครีเอเตอร์ให้มียอดขายและมีรายได้บน TikTok
เป็นสังกัดที่ได้รับการรับรองจาก TikTok Shop ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ TikTok Shop ประเทศไทย เป็นสังกัดที่สอนให้คนธรรมดาธรรมดามีรายได้จำนวนเยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
ยอด GMV อันดับหนึ่งของประเทศไทย 10 เดือนซ้อน
ในปี 2023 เดือนกรกฎาคม เราขึ้นอันดับหนึ่ง สิงหาคม อันดับหนึ่ง กันยายน อันดับหนึ่ง ตุลาคม อันดับหนึ่ง พฤศจิกายน ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง และชนะแคมเปญ 11.11 เดือนธันวาคม ยังคงเป็นอันดับหนึ่ง
และเรายังได้รับรางวัล TikTok Shop 2023 Award รางวัล Top Value MCN อันดับหนึ่งของประเทศไทย ทำยอดขายรวมสูงสุด 886 ล้านบาท
งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณ TikTok Shop ประเทศไทยด้วยนะคะก้าวเข้าสู่ปี
และ
2024 เดือนมกราคม ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งกุมภาพันธ์ อันดับหนึ่ง มีนาคม อันดับหนึ่ง
ครบ 1 ปี MCN เราทำยอดขายใน TikTok Shop 1,365 ล้านบาท
เดือนเมษายนเรายังคงครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่ง ยอด GMV ของเราทะลุถึง 205 ล้านบาท
ยอดขายรวมตั้งแต่เปิด MCN 1 เมษายน ปี 2566 จนถึง 24 พฤษภาคม ปี 2567 ยอดขายรวมอยู่ที่ 1,762 ล้านบาท จำนวนออเดอร์มากกว่า 5 ล้านออเดอร์
เราปั้นครีเอเตอร์จนชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน TikTok Shop ในหมวดหมู่ Mom and Baby Creator Challenge อันดับ 1 และอันดับ 3 ในหมวดหมู่ Food Creator Challenge ข้อดีของสังกัด Shopgenix MCN สอนคนจากที่ไม่เป็นเลยตั้งแต่เริ่มสมัคร TikTok จนเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพ ใครชอบไลฟ์เราจะสอนให้คุณเป็นเจ้าแม่ของการไลฟ์สดใครไม่ชอบไลฟ์เราจะสอนคุณทำคลิปให้มียอดขายตั้งแต่วันแรก เรายังมีการ on tour ไปตามต่างจังหวัดต่างๆสำหรับใครที่อยู่จังหวัดไหนสามารถติดตามข่าวสารได้จากสังกัดเลยนะคะ Shopgenix MCN พาครีเอเตอร์ไปเที่ยวแบบ Super VIP ไม่ว่าจะกินเที่ยวทำคอนเทนต์จัดเต็มทุกทริปฟรีชี้เป้าสินค้าขายดีทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่กำลังขายดี หรือว่าเป็นสินค้าที่กำลังเป็นกระแส และนอกจากนี้ครีเอเตอร์ยังมีโอกาสรับงานรีวิวสินค้าจากแบรนด์ต่างๆด้วย และทำไมครีเอเตอร์จะต้องอยู่ในสังกัด Shopgenix MCN ได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากคนที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด รู้แนวทางช่องว่าช่องเนี่ยเราควรจะไปในทิศทางไหน ได้รับคูปองส่วนลดพิเศษจากสังกัด และได้เข้าร่วมแคมเปญพิเศษจาก TikTok Shop เวลาช่องมีปัญหาสังกัดช่วยแก้ไขได้โดยตรง
นอกจากนี้สังกัดของเราก็จะมีงานใหญ่
Creator Selection Thailand เป็นงานที่matching กันระหว่างเจ้าของสินค้าและครีเอเตอร์สังกัด Shopgenix MCN รับค่าคอมมิชชั่นพิเศษจากเจ้าของแบรนด์ไปเลย และรับสินค้าตัวอย่างกลับบ้านไปทำคลิปปักตะกร้าอีกด้วย ถ้าคุณเหนื่อยที่จะต้องศึกษาเองไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาขายดี ถ้าคุณเหนื่อยต้องอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยที่จะต้องลองผิดลองถูกทำคลิปเท่าไหร่ก็ไม่ปังไลฟ์สดไม่มียอดมาที่สังกัด
SHOPGENIX MCN.